อย
สวัสดีครับซ้ายนครนายกหนุ่มสายยา
อ่า วันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบครับ
มาชั่งครั้งแรกเป็นไงเมื่อกี้
ร้อยสิบเก้ากว่า
อ่า ก็มาสบายๆเลย
ครับ
น้ำหนักนี้ได้คุมมากี่โลเนี่ย
ประมาณสามโลครับ
อ่า ก็เริ่มต้องคุมหน่อยแล้วนะพิกัดร้อยยี่สิบ
ครับ
เป็นไงดีขึ้นไหมขยับน้ำหนักขึ้นมา
ดีขึ้นครับ
เออก่อนหน้านี้ต่อยเท่าไหร่เนี่ย
ก็ร้อยยี่สิบเนี่ยแหละครับ
ประมาณนี้แหละเนาะวันนี้เราเจอใคร
เจอก้องนภาสสต้อยไปเลย
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอเลยเขาเก๋าอยู่นะ วางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็เร็วให้เร็วกว่าเขาอะ
อืมคิดว่าถ้าออกก่อนก็เราน่าจะยาวกว่าเนอะคิดว่าถ้าถึงก่อนก็ดีกว่าเนอะ
ออกก็ ใช่ครับ ถึงก็ดี
อ่ะแล้วเราซ้อมอยู่ที่
สกอร์สุไหงยิมครับ
ก็ยังอยู่ที่เดิมผู้บังซ้อมมีใครบ้างครับ
มียอดเพชรเก้าหมื่นครับ
อ่า เก็บตัวรวมๆได้กี่วันตอน
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเลย ก่อนสงกรานต์อีกเหรอ
ก่อนสงกรานต์ครับ
ก็ซ้อมยาวเลย
ยัง
ล่าสุดเจอใครมา
เจอเล็กเพชรผู้ใหญ่คำลาบ
อ่าเป็นไงครับ
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา อ่ะวันนี้ก็ต่อเนื่องเลย
ตอนนี้ครับ
ร้อยยี่สิบนี่ไม่บีบเกินไปไหม
พอดีครับ
พอดีพอดีแล้วเนาะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบหกครับ
คนจังหวัด
นครปฐมครับ
ไปปล่อยกิโลละ
ห้าเจ็ดห้าแปด
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยซ้ายครับ
อ่า เราฝีมือเนาะเราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสอง
เราชกมวยมาทั้งหมดประมาณ
ประมาณห้าสิบหกสิบครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ซันนครด้วยนะครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ ต้นไหนครับ
สวัสดีครับก้องนภา BCK ยิมครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบครับ
มาผ่านสบายเลย
ครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
สี่ห้าโลครับ
เออทำมาผ่านเรียบร้อยชุดเดียวไม่ต้องลดเลยเนาะ
ครับ ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
เราสอต่อยครับ
มาเก็บตัวได้กี่เดือนแล้วกี่วัน
สองอาทิตย์กว่าครับ
อ่า ก็มาอยู่หลังสงกรานต์เนาะแล้วเราหายไปไหนมาเนี่ยตั้งนาน
ครับ ดื้ออยู่บ้านครับ
เออ ไปพักร่างกายไป
ครับ
เที่ยวนิดหน่อย
ครับ
ก็กลับมาซ้อมแล้ว
ครับ
นะวันนี้เจอกับ
ซ้ายนครครับ
อ่า เจอกับสายนคร เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
ก็คือเขาเพิ่งใหญ่ขึ้นมา
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาก่อนไหม
เคยครับ
เป็นไงครับ
ซ้ายดีครับ
เออวันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ไว้ดูบนทีครับ
อ่า ก็เดี๋ยวต้องประเมินกำลังด้วยเนาะ
ครับ
ก่อนหายไปเราแพ้ใครไว้นะ
หลานยาแก้วครับ
อ่า แล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเลย
ครับ
นะแล้วก็พักผ่อนไปเที่ยวมาเรียบร้อย
ครับ
โอ้โหอ่า แล้วร่างกายสองสองอาทิตย์นี่เพียงพอไหมเนี่ย
เพราะ
เออก็พอมาเร่ง
เข้าก่อนสงกรานต์ของนาครับแต่ต่อยบ้านนอกมาก่อนครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ ได้เคลื่อนไหวมาแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ชนะสี่เที่ยวครับ
กี่กี่ไฟต์
สี่ครับ
สี่ไฟต์
ครับ
ได้ชกมาด้วย
ครับ
ก็คือไปซ้อมอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไปต่อยภูธรมา
ใช่ครับ
ก็เพิ่งกลับมาอยู่นี่
ครับ
ก็มาอยู่ก่อนสงกรานต์เลยไหม
ก่อนนะครับ
ก็มาอยู่ก่อนเนาะแล้วก็มาเร่งทำร่างกาย
ครับ ครับ
วันนี้กลับมามีแรงเหมือนเดิมไหมเนี่ยเอาโอเคนะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
มีครับ ครับ อายุสิบหกจะสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ปล่อยปล่อยกี่กิโล
หกสิบสองครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เดินได้ถอยได้ครับ
อ่าทางซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
หกสิบขวา
เราชกมวยมาประมาณ
ห้าสิบหกสิบครับ
ฝากพี่น้องก็เชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องฉะเชิงเทราฝากเชียร์ครับเต็มที่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ